สวัสดีครับ เย็นๆวันนี้เนาะผมพามาดูฟักนะครับ <coughs> ฟักนี้เนาะมีปลูกไว้ห้าหกต้นนะครับ ก็ถ้าดูจากด้านบนก็ อ่า เขียวเลยนะครับ จะเห็นลูกเดี๋ยวผมพามาดูลูก ฟ้าบ นี่ครับ ลูกดกมากห้อยระยงระยาง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสองสามสี่สามหกสามแปดสี่สิบสี่สิบสอง อ่ะนี่นะครับประมาณสี่สิบสองลูกเนาะที่นับได้คร่าวๆ โอ้โหดกมากนะครับ อันนี้ปลูกไว้กินนะครับจะสังเกตว่ามีโคนต้นแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะ ปลูกทิ้งไว้นะครับที่มันเหลือๆก็ปลูกทิ้งไว้ห้าต้นปรากฏว่าเป็นไง โอ้โหสี่สิบสองลูก แล้วลูกนี่ไม่ใช่ลูกเล็กๆนะครับนี่ ดูลูกนี้นะครับ นี่ โอ้โหสุดยอดมากนะครับ มือผมนี่ใหญ่มาก <laughs> ลูกหนึ่งนี่น่าจะประมาณสัก สามกิโลอย่างน้อยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมออกแป๊บหนึ่ง นี่นะครับเป็นฟักที่ปลูกไว้อันนี้ปลูกตามมีตามเกิดนะครับข้าง ข้างล่างก็มีหญ้ามีอะไรขึ้น ปกตินะ แต่ก็มีการถางหญ้านิดๆหน่อยๆอันนี้ยังไม่หมดนะครับเนี่ย จะสังเกตดอก นี่พร้อมจะเป็นลูกอีกเออโฟกัสไหม อ่าพร้อมจะเป็นลูกอีกนะครับ นี่ ฟักนี่เป็นพืชที่ คู่กับคนไทยมานานนะครับปลูกง่ายดูแลง่าย เนาะถ้าเกิดว่า ใครชอบกินเนี่ยซึ่งผมก็ชอบนะครับไปต้ม เวลาต้มไปเปื่อยๆนี่มันก็จะนิ่มๆอร่อย <laughs> ก็ถ้ามีพื้นที่เล็กๆน้อยๆในบ้านผมอยากสนับสนุนให้ปลูกไว้นะครับ จริงๆเนี่ยปลูกห้าต้นเนี่ยปลูกไว้กิน นะแต่ว่ามันออกลูกครั้งหนึ่งเนี่ย สามสี่สิบลูกเนี่ยกินไม่ไหวหรอกครับ ก็ต้องเอาไปขายเนาะ ทำเงินได้นะครับไม่น่าเชื่อว่า แค่ห้าหลุมเนี่ย โอ้โห มากมายมหาศาล นี่ถ้าเกิดว่า ทำค้างไปอีกเนี่ยเขาก็ต่อไปอีกนะครับดูยอด นี่ยอดยังเลื้อยไปเรื่อยๆนะครับแต่ฟักเนี่ยเขาจะมีข้อเสียอยู่ ข้อเสียของเขาก็คือเขาเป็น เป็นพืชที่เลื้อยไวนะครับ มีที่ให้เลื้อยไปไหนเขาไปหมด เนาะมันก็จะเปลืองพื้นที่นิดนึงบางที ยอดไม้ข้างบนนะครับหรือว่ายอดมะม่วงเนี่ยถ้าเกิดว่า กิ่งเขาไปไต่ได้เนี่ยคือไปเหมือนกันเนาะเราก็ควบคุมได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้เขาเลื้อยไกลๆเนี่ย ก็ปล่อยเขาเลื้อยไปเลย เราก็จะได้เยอะนะครับ ยิ่งเขาเลื้อยมากเขามีพื้นที่มียอดมีที่ออกดอกมากเขาก็ให้ลูกมาก เนาะ นี่ครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะ โอ้โห เขาเรียกว่าไงล่ะ เหนือความคาดหมายนะครับ ปลูกไว้กินแต่ว่าห้อยระยงระยาง ถ้าสี่สิบลูกนี่ ลูกละสามกิโล สี่สาม ร้อยยี่สิบกิโลนะครับ ร้อยยี่สิบกิโลนี่ผมไม่รู้เขาซื้อขายกันกิโลละเท่าไหร่ แต่ผมเคยขายนะครับ เป็น อินทรีย์เนี่ย เคยมีคนมาซื้อ เอาไปทานนะครับ ผมขายกิโลละประมาณเก้าบาท เมื่อก่อน แต่ว่า ผมไม่ได้ ไม่ได้ปลูกนานแล้วนะครับ ถ้าตีว่าโลละเก้าบาท เอาห้าบาทแล้วกันเนาะ ห้าร้อยยี่สิบโล ห้าสิบสอง หกสิบ หกร้อยแล้วนะครับ ปลูกห้าหลุมนี่ ทำเงินหกร้อยบาท ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ปลูกปล่อยให้เทวดาเลี้ยง แล้วก็ใครสนใจนะครับ ก็ปลูกไว้ที่บ้านได้ แต่ว่าต้องควบคุมเขานิดนึง เนื่องจากว่า อ่า เขาจะเลื้อยเก่ง เป็นผักที่ เลื้อยเก่ง เดี๋ยวผมมุดเข้ามาดู อึ๊บ นี่นะครับ โอ้ สวยมากดู เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทำค้างอย่างเงี้ยนะครับ ลูกเวลาลูกเขามา อ่า มีลูกมีน้ำหนักเนี่ย เขาก็จะห้อยย้อยลงมาแบบนี้นะครับ ตอนเก็บเนี่ยเราก็จะเก็บง่าย แต่ว่าเราจะต้องมุดนิดนึง ถ้าว่าทำค้างสูงหน่อยเราก็มุดง่ายหน่อย ถ้าทำค้างเตี้ยเราก็มุดลำบาก แต่ว่าฟักเนี่ยเขามี เขามีน้ำหนักครับ เวลามีลูกเนี่ยเขาก็จะห้อยแบบนี้อยู่แล้ว ธรรมชาติของเขา ก็จะเก็บง่าย ก็เดี๋ยว ฝนทำท่าจะตกแล้วครับ เดี๋ยว <laughs> เอาไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะ คลิปนี้ เดี๋ยวก็ฝาก ฝากภาพนี้ไว้ละกันนะครับ ก็ก่อนจากไปนะครับ อย่าลืมสนับสนุน ความรู้ด้านการเกษตรของเรานะครับ กด Subscribe ช่องนะครับ กดไลค์ กดแชร์คลิป ถ้าใครอยากสอบถามอะไรก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ทั้งในช่องทั้งในเพจเลยเนาะ ถ้าอะไรผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวฝนตกกลับบ้านยากนะครับ ก็สวัสดีครับ